ให้อยู่ของหลาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาบ้านมาดามนะคะ มื้อนี้ มาดามเพิ่นก็ มาต้อนรับเลยมากวาดใบไม้ทาเลยนะคะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาดามบ่ฝันบ่ก่อนเนี่ย
บัว
ท่านได้ฝันเพิ่นว่า
เจ้าฝันแล้วมันบอกเขายังเดียวอ่ะ
เอามาดามเพิ่นว่าเพิ่นฟันเศร้าฝันแล้ว
แต่ว่ามันจะได้เลขของหลาน
ค่ะท่านผู้ชม
ร้านเก่งได้สามงวดแล้วเด้
เขาสามงวดแล้ว
บ่ต้องกลับเลยของร้านเลย
ตรงๆเลยเอานี่ละเราจังไปนั่งคุยกัน
ตรงๆเลย
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าเอาสวัสดีค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวพาชม
แต่ว่าหังบ่ได้ไปซื้อน้ำเพิ่นจ้าเขียนร้านอยู่บ้านเก่า
บ่
จ้าไปเล่นน้ำเพิ่นอยู่
อืม
เก่งเพิ่นสิเก่งเพิ่นสิออก
เพิ่นคำนวณเองมันบ่
คันว่าสี่หกกับสี่หกห้าสามกับห้าสาม
ตรงๆ อืม
จังซี่นะ
งวดเมื่อกี้เขาบองเพิ่น
งวดเมื่อกี้อันศูนย์สอง
ศูนย์สองเลย
โอ้ตรงๆ
บ่มักศูนย์สอง
โอ
เลยตัวนี้
เลยบ่เอา
้เออ
<laughs>
เอาคุณน่ะ
บ่เอา
อ่ะ
ลูกสาวเพิ่นน่ะ
มาอีกแล้ว
ยังก็ไอ ไอยังก็นี่
ชาล่าซาชา
ซาร่ากับซาซ่าคนน่ะลูกสาว
จ้า
หน้าโหดแต่อยู่ในโหมดน่ารัก
โอ
นี่ครับ
ห้น้าโหดหน้าโหด
โหดโหดคุณน่ะ
ลายแล้ววะ
ชาล่าซาร่าไปเลย
สายาไหม
นายยัง
ไม่ต้องมาเฟียเลย
นายยังคือ
ไม่ต้องมาเฟีย
นายยัง นายยังคือเถ่าแท้
ไป
เอ้ย
เท่าแล้วก็ยังไปอยังมาเฟียมึง
เถ่าแล้ว
อืม
เนี่ย
เออเอามาเป็นยังครับ
หมาพี่มาดาม
ดำเบิด
ผมคุณน่ะ
ไปไปเข้าบ้านเร็ว
ค่ะ
ลูกสาวคนสองโตหน้าโหด
ๆไปเลยเข้าบ้าน
แต่อยู่ในโหมดน่ารัก <laughs> เพิ่นนาดูอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นเป็นมิตรเออ
น่าดูเออแต่ว่าหางบ่เป็นหยังน่าดูซื่อๆ
เพิ่นว่าเป็นหยังไงเพิ่นนาดู
ฝนตกว่าพี่มาดามเมื่อคืนนี่
เอาตกอยู่ได้มื้อเช้านี่ตีสามตีสี่บ่
อืม ค่ะ
เอาดอกไม้เพิ่นงามงามครับผู้ชม
เอาเป็นจังไหนของเบ้าเฒ่าน่ะ
คุณนะครับ โอ้ของมาดา
เหี่ยวเมาเต้า
ของมาเก้า
เหี่ยว
ได้ละ
ตอบแทนก็ได้เหี่ยวเมาเต้าเลย
แล้วก็กินบ่
อันนี้บอลนั่นก่อนอันนี้ครับ
อ่าเจ้ากรุงไกเซอร์
เจ้ากรุงไกเซอร์อันนี้
เป็นจังไดแก้วอันอันแก้วสารพัดนึกอ่ะ
มีแก้วสารพัดนึกกำลังปืน
บ่
อ่าแยกจากต้นของมาดามไปละ
เพราะว่า แม่นเพราะว่าเฮา
มันกำลังขึ้นไหม
เฮาเอาเข้าไปเนาะแม่น
อันเก่าเนี่ยมันมันเหี่ยวเออ
เนาะแม่มดแดงหลายเด้อ
มดแดงนำพี่พี่น้อง
เมื่อเมื่อวานเมื่อก่อนเงียได้สี่หั่ง
อืม
ของ
ได้อยู่ถ้วยหนึง
อ่า
ของอันบ่าวเฒ่าเป็นแก้วสารพัดเหี่ยวแล้ว
อันนี้ก็
บ่เพิ่นเอาไปใหม่
ถุงเงินถุงทอง
แม่น
มันเลย
เนาะ
ค่ะ
เหี่ยวเออ
ถุงเงินถุงทองงามงาม
อันถุงถุงเงินถุงทองก็ใหม่หมด
มันบ่
ถุงเงินถุงทองบ่แตกงามอยู่ผมเผยเนี่ยผมงามอยู่
อัน บ่ ว่า
อืม อ่า
เอียงกอที่อันงามๆนั่นแหมที่ให้อันต้นงามๆแหม
ต้นใด
เอียงเกาะเศรษฐีบ่เศรษฐีพันล้านบ่
ต้นสีหยัง เศรษฐีพันล้าน แล้วก็รวยล้นฟ้า
โอ้ เออ สงสัยจะเป็นรวยล้น
รวยล้นฟ้า เออ
ที่อันเป็นภูมิใหญ่ๆน่ะแหม
อ่า อันนี้บ่นี่บ่มิลกี้เวย์บ่
บ่แม่นอันที่เป็นต้นแดงๆไหม
มิลกี้เวย์ บ้านที่เป็นแบบแบบคล้ายๆนี่แหละแต่มันเป็น
แต่ว่า
เออต้น
ใบแดง
แดงๆน้อยๆนั่นน่ะ
งามๆนั่นน่ะ
ๆเป็นพุ่มใหญ่ๆนะ
เป็นภูมิใหญ่ๆที่พี่ให้สุดท้ายน่ะแหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวช้างใบบัวบ่น่ะ
โอ้
เอามา
ช้าง
จะแม่นหยัง
เบิ่งพี่ครับ
ใบบัวใบ
มาดาม
แต่ที่เนี่ย
ใหญ่ๆน่ะ
แต่ที่เนี่ยเป็นสร้างใบเหี่ยวแล้ว
เออช้างใบบัว
อันนี้เป็นพุ่มงามๆท่านผู้ชมมาดามมันต้นยังก่อนนี่
ช้างใบเหี่ยว อ่ามิลกี้เวย์
มิลกี้เวย์นี่ครับผู้ชมเป็นพุ่มใหญ่ๆงามๆพุ่น
โอ้พุ่นน่ะค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
มาดามเพิ่นมีลมเพิ่นก็ไว้ใต้ร่มไอ้อันนี้เพิ่นพุ่นน่ะดอกไม้เพิ่นก็สีม่วงรั้วเพิ่นก็สีม่วง
สีม่วง
อ่า
มากหลายสีม่วงสิ
เพิ่นมักหลายสีม่วงพุ่นน่ะสีเฮียนเพิ่นท่านผู้ชม
สีม่วง
ม่วงทั้งนั้นนะครับ
ม่วงม่วงดิ
โทนม่วง
สีม่วง
มากบ่น่ะสิให้สีแดงอีกกระถาง
ใครอยู่
อันไหน
นึงน่ะ
มักอยู่มักอยู่
อันนี้อ่าเรียกอ่า
นี่นี่
Bubble Red
Bubble Red นี่โอ้ยมายามไหนมาดามเพิ่นก็ได้เอาไป
เออ
Bubble Red น่ะ
เออ
จ้ะ
อุ้ยงามเนาะ
เอาไว้นี่ละมาดาม
มันกำลังมันมันถึงมันมักอยู่ห่มเด้อเบาเถาเด้อ
อืมครับผม
อู้
เนี่ย เอากระถางนี้ไปเลย
มักอยู่โฮมมันบ่อืม
เป็นตะเลียดตัวนั้นอิหยังก็บับกี้เวส
จ้ะ
บับ Bubble Red
มา
บับเบิลเลส
Bubble Red อ่ะ
นี่เอา
โอ้จะเป็น
อันนี้ต้นละเจ็ดร้อยตัวนี้ซื้อมาตัว
Bubble Red อืม
ปา
น้อย
Bubble Red เอาท่านผู้ชม
โทค่ะ จะเป็นบับอีหยังเหี่ยวนี่ล่ะ
ๆจ้ะ Bubble เหี่ยวอีกบ่
Bubble เหี่ยวบ่ครับจะไว้โฮมให้เพิ่นอยู่
อันนี้มันยังนะพี่แม่ดามใบสี
ฮะ
อืม
ส้มนะอันเดียวกัน
ใส่ Bubble Red คือกัน
คือกันคือกันนั่นเดี๋ยวมัน
โอ้คือกัน
Bubble Red คือกันจ้ะอันนี้จ้างอันหก
ก็คือกัน
เออ
หลงนี่
เออหกลงได้แล้ว
หกหลง
จ้ะนี่เด้ Bubble Red คือกันนี่
มาดามเพิ่นให้แล้ว อืม
บับเบิลเลสเออค่ะ
โอ้มาดามเพิ่นน่ะพี่น้อง
อันนี้ลูกมัน
เพิ่นเพาะเพิ่นงามงาม
งาม
อันนั้น
เพิ่นคนเพิ่นคน
งามเนาะ
อันนั้นจ้างอัน
ปลูกหยังล่ะมันขึ้น
เดี๋ยวค่ะพ่อซุ่มนี้ไงจังสิให้มันบ่าวเฒ่าอีกซุ่มนี้
อ่า บ่พ่อล่ะครับพ่อล่ะครับที่จริงมากกับได้พ่อแล้ว
บ่บ่อีกโดนอยู่ซุ่มนี้
แม่นครับ
อันนั้นเขาเอิ้นอิหยังน่ะ
ซุ่มนี้คืออ่าซุ่มนี้ต้นละแพงเด้
เนาะแพงงามต้นนั้น
ต้นละ
อืม
ก็งาม
เจ็ดหมื่นพุ่นเด้
อืม
ปาดโถ
พอปีที่แล้ว
อ่าต้น
โอ้ท่านผู้
อันนี้
นั้นก็งาม
ชมไปเบิ่งต้นไม้ต้นละเจ็ดหมื่นดู
คือ
อืม
อันนี้ใช่ชนใ
อ่า
โอ้ชายชน
ช่ชน
อืม
อันนี้สตรอเบอรี่สตาร์
อืม
โอ้สตรีตาเนี่ยมัน
โอ้
นี่แพงแพง
จักบาทล่ะ
อันนี้
อืม
อันนี้กับว่าแพงไปไหนสามร้อยห้าสิบ
อันนี้งามเนาะสตรอเบอรี่เนี่
โอ้
จ้ะสตรอเบอรี่สตาร์
ยสตาร์เนี่ย อืม
โอ้
นี่ดินี่ดิ
โอ้งามงามมันไล่มันงามท่านผู้ชม
ต้นหน่อย มักบอสสิให้กระถางหนึ่ง
บอครับพ่อแล้วแม่ดามบอครับผม
เออพอแล้ว
พ่อแล้ว
นี่เนี่ยมันมีสองสามกระถางต่อ
ไอ้มันใหญ่ก่อน
โอ้งามเนาะ
อันนี้ลูกมันแม่เบาเถามันเลยเป็นอันนี้
เออ
งามเนาะ
ครับผมอืม
อันมันสิเป็นสีขาวถ้ามันแตกแล้วมันสิเป็นสีขาว
เออนี่เพิ่นพอมันสีงามนี่ครับ
อันนี้ อันนี้แห้งๆนี่
อืม
จากไส้ส้นมาต้นนี้เด้อ
อืม
อันนี้กอเกต
ก่อเกต
กอเกตนี่แพง
เออ
ที่มันดังใหม่ๆต้นละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะ
ครับผม
โอ้ค่ะ
อ่านี่กอเกต
อืม ใส่ก็มาดามต้นนี้บ่ต้น
โอ้แต่ว่า
จ้าต้นนี่กอเกตนี่
ไหน อ๋อเอา
อืม แม่หมูก็บ่ค่อยมักปานใดเพราะว่ามันบ่มีดอกเนาะค่ะ
เอาไปบาดนี้ไปนั่งคุยไอ้
จ้า
แม่หมูมักกล้วยไม้ไปจั่งซั้นมันจั่ง
เออกล้วยไม้
เป็นไอ้
เป็นดอกอืม
มีหลายอีกกล้วยไม้
ของหลานสาวติหลาน
อืม
ของหลานไส้จ้า
สาว หลานชายเพิ่นคำนวณ
จ้าคำนวณอันสุงวด
โอ้เขาเขามาแล้วสามงวด
เขามาแล้วโอ้ยหลายงวดเลยเด้
โอ
โอ้หลายงวดแล้วสั่นตรงๆ
้
แต่ว่าข่อยยัง
ท่านผู้ชม
บ่ได้ไปเอาน้ำเพิ่นจักเทีย
อ่ามางวดนี้มาแวะมาเหรียญน้ำมาดามเพิ่นพี่น้องแต่ว่ามาดามเพิ่นว่าโอ้ยบ่ฝันหรอกบ่เฒ่ามันบ่เข้าอืมก็เลยว่าเพิ่นเลยว่ามีไอ้เลขคำนวณจาก
จ้า บ่ฝันเศร้าฝันแล้ว ของหลาน
หลานชายเพิ่นว่า
จ้ะของหลานใช่
ก็เลยว่าจะเข้ามาเนี่ยไทยไม่
หลานบ้านคำกา
ผ่านมาก็เลยแวะมาบ้านมาดามเพิ่น
เออ มาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำแวะมาเล่นน้ำท่านผู้ชมพอดีเพิ่นว่ามีหลานคำนวณอยู่เด้อว่าซั่นอืม
ของหลาน ของหลานของหลานนี่สิแม่น
อ่าสิแม่นบ่
สิบ่ค่อย
ตัวใด
มีตัวกลับเด้
อืม
นี่นี่นี่
เขาคือเขา
เลขหลาน
มีสี่คู่ห้าคู่
ตรงๆเลยแม่นบ่ค่ะ
อ๋อครับ
เออเออ แต่ว่า
หลานมาดาม
แต่ว่าเน้นตัวนี้ล่ะ
ใส่นี่บ่
ตัวนี้จ้ะสองเจ็ด
หาคู่เท่านั้น
จ้ะ
เน้นสองเจ็ด
อ๋อ บนบนล่างมาได้บนล่างมาเพิ่นว่า
จ้ะแมน แมนแมนไม่ได้บนล่าง
อืม สองเจ็ดสองแปดสามหกสามเก้าสี่เก้า
จ้ะ
หลานมาดาม
นี่ล่ะ
อ่า
โอ้
หลานหลานเอาห่อนเนาะ
ผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้
ห่อนห่อน
เป็นเป็นชุดตรงๆเนาะค่ะ
อืม
เอาเปิดพัดลมบ่ ตรงๆเพิ่นสิบ่ค่อยอันนี้ดอก เพราะว่าคันเราอยากกลับเรา
ค่ะ
อ่ะนี่ละของหลามมาดามนะส่วนมากมาตรงๆเพิ่นว่า
ก็กลับจั่งซี้นะ อืม
ครับเขามาแล้วสามงวดแล้ว
อ้อ โอ้ยสามสี่งวดแล้วเดะ
หลายงวดแล้ว อืม
ว่างบ่ได้ไปหาแกจักเที่ย
ครับผมเอาท่านผู้ชมเลขก็ถือว่าหาคู่ตรงๆห้าคู่ตรงๆครับ
จ้า แม่น เพิ่นสิเน้นจั่งซี้ล่ะเพิ่นสิบ่กลับดอกหลานนั่นแต่ว่าเราก็กลับซื่อๆ
สองเจ็ด
กลับไว้
สองแปด
อืม
ถ้ามาคือมาตรง
สามหก นะครับ
อา
แล้วก็
ๆเป็นชุดบนล่างเนาะค่ะ
แม่นอืม
สามเก้า
บนล่างสามเก้าสี่เก้า
สี่เก้าแค่นี้
จ้ะมีแค่นี้ล่ะ
บนล่างนะพี่น้องเด้อตรงๆเพิ่นว่า
ตรงตรง
ถามมามาตรงๆอืม
มาดามเศร้าฝันแล้ว
มาดามเพิ่นว่ารอบพักขอเบรกก่อนเพิ่นว่าให้มันแม่นซะก่อน
บ่ บ่เข้าจักเที่ยหลายตั้งแต่มาจากเมืองนอกนี่บ่เข้าจักเที่ยหลายเซาฝัน้แล้ว
อืม โอ อืมเพิ่นเน้นตัวใดก็
สองเจ็ดนี่จ้ะ
เน้นที่สองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
นี่
ส่วนมากจะเป็นบนหรือเป็นล่างพี่
ร้านมาดาม
ส่วนมากบ่แน่ลางเที่ยก็ล่างเที่ยก็บนจั่งซี้นะแต่
อ๋อค่ะ
อืม
ว่าหั้นสิบ่ค่อยกลับ
อ่าจะมา
ค่ะ
อืม
ตรงๆท่านผู้ชม
แม่นอืม
ก็ส่วนมากจะเป็นตรงๆนะคะ
นี่
อืม
เป็นชุดบนล่างนะคะ
ครับ จากร้านมาดามนะครับอืม
โอ้คืองามแท้เนาะนี่งามแท้เนาะ
เขามาสามสี่งวดแล้วเขามาสามสี่งวดแล้ว
จ้ะ
อืม
เพิ่นเก่งเองเพิ่น
ครับ
ซื้อเลขบ่มีกลับเพิ่นนี่
ซื้อเลขผมไม่กลับโอ
แม่น
อืม
้
ซื้อบ่เคยกลับจักเที่ยแม่นคำนวณเอง
คำนวณเอง อืม
หลาน
อ๋อ
ก็หมู่เพิ่นจิ๋วนั่นล่ะ
อ๋อเออ
หมู่เดียวกันเพิ่นเว้าบ่ได้
หมูเออเพิ่น
โอ
เพิ่นเว้าบ่ได้คือกัน
้
เพิ่นก็เว้าบ่ได้คือกัน
เว้าบ่ได้หลาน
โอ้เพิ่นเว้าบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเว้าบ่ได้
เออ เว้าบ่ได้ เมื่อวานนี่ไปนั่งเล่นนำเพิ่นอยู่บ้านคำเก้า
อืม
เพิ่นก็เลย
เขียนให้
ให้มา
อืม
ค่ะ
ปกติซุงวดก็สิโทรถามกันแต่ว่า
โอ้
อืม
หั้นบ่มักเลขเพิ่นก็เลยบ่ซื้อซั้นเดะมันก็เข้า
อืม อืม
อืม
เอาทำเขาก็จะมีโอกาสไปหาเพิ่นอยู่ดอกเนาะ
เออบัดเข้าจั่งซี้นะ
อืม
แม่นเนี่ย
ค่ะ
เอา
มื้อนั้นก็นั่งเล่นอยู่หั้นเดะเห็นรถแม่หมูกับอั่นบ่าวเฒ่าไปอยู่
เอาตะ บ่าวเฒ่าพานอยู่อืม
เออ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นหังเว้าบ่ได้ติ
เว้าบ่ได้
โอ้
คือ
เป็นคือ
กับหมู่กันกับจิ๋ว
โอ้กับจิวจะกับอาจารย์จิวแต่อาจารย์จิว
กับบ่าวจิ๋วจ้ากับอาจารย์จิ๋วอะ
อืม
บ่เห็นมาสองสามมื้อแล้วตั่ว
เออเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
นั่นล่ะ จ้า
ขอพักสกอนนะพี่น้อง
ขอพักฝันซะก่อน
อ่านี่เป็นเลขร้านมาดามเพิ่นคำนวณเองนะครับสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
จ้า จ้า
อ่าหาคู่เท่านั้นบนล่างตรงๆสองเจ็ด สองแปดสามหก
อืม
สามเก้า สี่เก้านะครับบนล่างตรงๆเน้นที่สองเจ็ดถามาขึ้นมาตรงๆผู้ใดอยากกลับตัวกับกันไว้เนาะมาดามเนาะ
จ้า แม่น จ้าแม่น
เอาแคปหน้าจอครับผม
เราอยากกลับก็กลับเบิ่งจั่งซี้
อืม เอาขอบคุณมาก
แต่ว่าแต่ว่าก็ข้อยก็ข้อยมักตัวนี้อยู่
มักสองเจ็ด
อืม
อืม
แต่ว่าโอ้ยคือเบิดหลายแล้วบ่าวเฒ่าซุงวดซุงวด
งวดนี้
ห้างวดเบิดหกหมื่นแล้วเดะเออ
เอางวดนี้กับว่าช่วยล่องเบิงนะครับผมหามันหมาน้ำเพิ่นเด้เพราะว่าเพิ่น
จึงว่าอยู่
เพิ่นว่าเขามาแล้วไอ้สามสี่งวดแล้วพี่น้องนี่ของร้าน
จ้า แต่แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่กับเบอร์ทองไว้นั่นล่ะ
ลอตเตอรี่ติแต่ว่างวดนี้ยังท่านได้แต่ลอตเตอรี่ได้แต่
จ้า อืม
ศูนย์เจ็ด
อืม
เลขฝันกับของนั่นแหละพี่น้องอืมก็ได้ไปอยู่
บ่ น่ะ สิซื้อนำบ่าวเฒ่าอยู่ดอก
อืม อืมศูนย์เจ็ดศูนย์หก
เพราะว่าบ่าวเฒ่านี่นะ
เมื่อกี้มาแต่ก็ได้อยู่ศูนย์หกอยู่
อืม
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 มาตะวัดปูสี่ศูนย์ท่านผู้ชม
บ่
มีศูนย์หกเหลือกระไรใบอยู่แต่ว่าเอาบ่าวเฒ่าก็เอาบ่หลาย
อืม อืม อืมอืม
งวดนี้จะซื้อพ่อ
เนาะ
เอ่อ
พอฟังเนาะ
พอฟัง
อืม
นะครับอืม
พอได้ซิม
บ่ไหวดอก
อืม
บ่ได้ชอปปิงเลย <laughs> จ่ายแต่ค่าเลขบ่ได้ชอปปิงเลย
เออ
<laughs> โอ้
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนี่ครับร้านมาดามนะครับร้านไส้เห็นบ่
ฮะ จ้า จ้าหลานชาย
เออเพิ่นบอกว่าได้
เว้าบ่ได้
จะแม่นนี่พี่น้องคันเพิ่นบอกอืมแต่ว่าเพิ่นเขียนให้
เว้าบ่ได้ เพิ่นเขียนให้
เพิ่นเขียนให้
จ้า
นะครับเพิ่นก็เข้ามาแล้วสามสี่งวด
สามสี่งวดแล้วเด้จ้า
สามสี่งวดแล้วตรงๆเน้นสองเจ็ด
เพิ่นเก่ง จ้า
เน้นสองเจ็ดท่านผู้ชมเอานะครับขอบคุณมาดามนะครับ
อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อนหวัดดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพบกันใหม่คลิป
ครับถ้าเฮงๆเนาะ
<laughs> จ้า
หน้าค่ะ
หาได้แม่นน้ำเพิ่นเนาะน้ำหลาน
สวัสดีค่ะ
แม่น